สวัสดีค่ะ ชื่ออรนุชวงศ์ใหญ่ค่ะ ชื่อเล่นเฟิร์นนะคะ ปัจจุบันสมรสแล้วกับคุณอลูค่ะ มีลูกสองคน ลูกชายชื่อน้องปันปอน และลูกสาวชื่อน้องปันปันค่ะ เฟิร์นเป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะ ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนที่กรุงเทพตอนปีหนึ่งค่ะ มีพี่ๆเขาได้มาประกาศแล้วก็ชวนเราไปค่ายนะคะ เป็นค่ายรับน้อง แล้วเฟิร์นก็ได้ไปค่ะ แล้วพอหลังจากค่าย พี่เขาก็ชวนไปโบสถ์อีกค่ะ เฟิร์นก็ไปไปอยู่ประมาณสามเดือน แต่เราไม่ได้รู้จักพระเจ้านะคะ เราก็ไปเพราะว่าพี่น้องในคริสตจักรน่ารักมาก แล้วก็คริสเตียนเขาค่อนข้างใจดีกับเราค่ะ แล้วก็มีพี่คนนึงนะคะ ในโบสถ์เดินมาคุยกับเฟิร์นจริงจังซีเรียส ทุกครั้งที่เวลาเจอเฟิร์นนะคะ ก็จะมา ท้าทายให้เปิดใจอยากจะรู้จักพระเจ้า ก็มาถามเฟิร์นว่าเฟิร์น พี่เห็นเฟิร์นมาโบสถ์นานแล้วอ่ะ อยากรู้จักพระเจ้าไหม แล้วณตอนนั้นเฟิร์นมีความรู้สึกว่า อ่ะก็ได้ก็รับเชื่อแบบตัดความรำคาญไปอะค่ะ แล้ววันหนึ่งนะคะ ก็เฟิร์นก็ได้ลองอธิษฐาน แต่ปรากฏว่าการที่อธิษฐานของเราอะมันเป็นการอธิษฐานแบบเป็นจุดเล็กๆ เฟิร์นก็จะคิดอยู่เสมอว่าเออคงฟลุกแหละ แล้วก็เราก็ อธิษฐานมั่ง ไม่อธิษฐานมั่งค่ะ มีอยู่วันหนึ่งค่ะ เฟิร์นนั่งอยู่บนรถเมล์กำลังจะกลับหอ แล้วอยู่ๆฝนก็ตกหนักมาก แล้วเฟิร์นก็ไม่ได้พกร่มเลยนะคะ เฟิร์นก็เลยเริ่มอธิษฐานกับพระเจ้าว่า พระเจ้า ถ้าพระเจ้ามีจริง ขอให้ฝนหยุดตกได้ไหม หนูไม่อยากเปียก แล้วพอรถเมล์ใกล้ถึงหอค่ะ ฝนก็ค่อยๆหยุดตามคำอธิษฐาน ณ ตอนนั้นความรู้สึกของเฟิร์นไม่ได้รู้สึกว่ามันฟลุก แต่มันกลับเป็นความรู้สึกที่ดีๆ แต่เราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันมันคืออะไร จากเหตุการณ์นั้นทำให้เฟิร์นเปิดใจอยากรับเชื่อ แล้วก็อยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้นค่ะ หลังจากที่ได้เชื่อพระเจ้าแล้ว เฟิร์นก็ได้มีโอกาสเข้าสู่งานรับใช้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้มาเจอคุณอลูค่ะ เราเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนผู้รับใช้ จนกลายเป็นคู่ชีวิตแล้วเราก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกัน เราได้รับใช้ร่วมกันในเวลานั้นนะคะ เราสนุกมากๆค่ะกับงานรับใช้ เรามีกำลังเราทำไปด้วยกันค่ะ ในขณะที่เรารับใช้เราก็ได้ละเลยความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าพอนานวันเข้าเราสะสมมาเรื่อยๆ จนในที่สุดเราก็เริ่มอ่อนกำลังลง จนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาครอบครัวตามมาในที่สุดค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ เราสองคนก็ได้คุยกันว่าให้เฟิร์นพาลูกๆกลับไปอยู่ต่างจังหวัด ส่วนสามีก็ทำงานรับเหมาติดตั้งระบบ network ทำให้เขาต้องเดินทางไปต่างจังหวัด และในระยะเวลาสองปีค่ะ เฟิร์นกับสามีก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เราไม่ได้นมัสการพระเจ้า เราไม่ได้ไปโบสถ์ เราไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ และก็ไม่ค่อยได้อธิษฐานค่ะ และในที่สุดเราก็กลับมาคุยกันใหม่ว่า เราจะอยู่กันแบบนี้ไม่ได้ เราจะต้องเดินไปในทิศทางเดียวกัน เราจะต้องพาตัวเราแล้วก็ลูกๆกลับมาหาพระเจ้า กลับมาโบสถ์ และเราก็ได้กลับมากรุงเทพกันอีกครั้งค่ะ เราได้มาโบสถ์กิจการของพระคริสต์เพราะใกล้บ้าน เป็นครั้งแรกนะคะที่ครอบครัวของเราได้ร่วมกันนมัสการพระเจ้าร่วมกัน แล้วโดยเฉพาะลูกๆนะคะ ได้รับการฟื้นฟูอย่างมากค่ะ มีทั้งคุณครูที่คอยสอนพระคัมภีร์ มีการนมัสการของเด็ก ซึ่งเป็นสิ่งที่ประทับใจเฟิร์นมากๆ และมันเป็นสิ่งที่ชูใจเฟิร์นมากในเวลานั้นด้วยค่ะ ในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีแรกที่มาร่วมที่โบสถ์นะคะ เฟิร์นก็ได้ปฏิเสธงานรับใช้พระเจ้าในทุกด้าน ไม่ทำอะไรเลยค่ะ แล้วก็มีพี่น้องท่านหนึ่งได้เดินมาถามเฟิร์นว่าเชื่อพระเจ้ามานานหรือยัง ก็อำอึงอึงก็ไม่กล้าตอบค่ะ เพราะว่ากลัวว่า จะต้องถูกให้ assign ไปรับใช้พระเจ้าอีก แล้วก็ไม่มั่นใจในงานรับใช้ค่ะ และต่อมาสามีเฟิร์นก็ได้มีโอกาสเรียนต่อปริญญาโทด้านการเงินการธนาคารค่ะ เฟิร์นก็คอย support เขาพาลูกๆมาโบสถ์แล้วก็ support เขาจนสามารถเรียนจบปริญญาโทได้ และหลังจากนั้นค่ะ เขาก็ผลัดให้เฟิร์นได้มีโอกาสไปเรียนต่อปอโทบ้างนะคะ เขาก็คอย support เฟิร์นในทุกเรื่อง อย่างเช่นทำกับข้าวเลี้ยงดูลูก ช่วยสอนการบ้านลูกนะคะ แม้กระทั่งงานบ้านเขาก็ช่วยทำ เฟิร์นขอบคุณพระเจ้ามากสำหรับชีวิตสามีนะคะ ที่คอย support ชีวิตเฟิร์นในทุกๆเรื่องเช่นกันค่ะ ในปี สองพันสิบเก้า เฟิร์นได้ไปค่ายสุดชีวิตสุดใจในพระคริสต์ ในคืนที่สองนะคะ ก็ มีเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นมาชัดเจนมากๆนะคะ คือพระเจ้าไม่ได้มองว่าเราผิดหวังและล้มเหลวมากแค่ไหน แต่พระเจ้าต้องการเพียงแค่หัวใจเราเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าอีกครั้ง และหลังจากนั้นค่ะ เฟิร์นก็ได้ตัดสินใจออกไปถวายตัวและไปตอบสนอง และหลังกลับมาจากค่ายค่ะ เฟิร์นได้กลับมามีความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าจริงจังอีกครั้งค่ะ เฟิร์นได้มีส่วนในการดูแลพี่น้องในกลุ่มเล็กๆกับพี่ผู้พี่โรจน์นะคะ แล้วก็เราได้ถูกท้าทายให้ขึ้นเป็นผู้นำ แอล จี และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เฟิร์นอยากเปิดบ้านทำ แอล จี ค่ะ เฟิร์นอยากให้บ้านเป็นเสียงของการนมัสการ อยากให้บ้านเป็นบ้านแห่งพระพรที่รับรองพี่น้องได้ค่ะ
ชีวิตชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระ องค์ในพระองค์ชีวิต
บ้านของเราเป็นบ้านหลังเล็กๆค่ะ มีพื้นที่จำกัด เราก็เลยได้อธิษฐานกับพระเจ้าอย่างจริงจังขอบ้านที่เหมาะกับเรา และเราก็ได้ออกไปตระเวนหาบ้านในหลายๆที่มากเลยนะคะ แต่สุดท้ายก็หาไม่เจอค่ะ และในช่วงโควิดระบาดหนักนะคะ เราก็ได้บอกผู้นำค่ะว่าเราอยากหาบ้านใหม่ และพี่น้องก็ได้อธิษฐานเผื่อเรา พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานเราภายในหนึ่งเดือน เราก็ได้มาเจอบ้านแถวมีนบุรีค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไกลจากที่โบสถ์เลยค่ะ และก่อนที่เราจะได้เข้าไปดูบ้านค่ะ เราก็ได้อธิษฐานขอพระเจ้านำการตัดสินใจของเรา ให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เหมาะกับเรา และเหมาะกับการเปิดทำ แอล จี ด้วยค่ะ พอได้เข้าไปในบ้านจริงๆ เฟิร์นก็รู้สึกว่าทำไมเฟิร์นชอบบ้านหลังนี้จังเลย มีพื้นที่แล้วก็สามารถเปิดทำ แอล จี ได้ด้วยนะคะ และในวันนั้นค่ะ เราก็ได้ตัดสินใจดีลซื้อขายกับเจ้าของบ้าน แล้วก็ได้บ้านที่เหมาะสมตามกำลังของเราค่ะ ส่วนบ้านหลังเดิมค่ะ พระเจ้าก็ได้เข้ามาช่วยปลดภาระโดยการที่พระเจ้าให้คนมาซื้อในเงินสด แล้วก็ในระยะเวลาอันสั้นมากๆค่ะ แล้วทำให้เฟิร์นนั้นได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า โดยการที่เฟิร์นไม่ต้องผ่อนบ้านถึงสองหลังค่ะ นี่ก็คือพระคุณของพระเจ้าที่เข้ามามีในชีวิตของเฟิร์นและครอบครัวของเฟิร์นค่ะ เฟิร์นขอบคุณพระเจ้าค่ะที่เฟิร์นได้เปิดบ้านต้อนรับพี่น้องทำกลุ่ม แอล จี ค่ะ เฟิร์นรู้เลยว่าทุกวันนี้อาจจะมีเรื่องดีและแย่เข้ามาในชีวิตเรา บางครั้งเราก็เข้าใจบ้าง เราก็ไม่ได้เข้าใจบ้าง แต่เฟิร์นรู้ว่าพระเจ้าให้ความหวังและอนาคตที่ดีแก่เฟิร์นค่ะ โดยที่เชื่อว่าพระเยซูพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับเราได้ และในวันที่สามพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ผู้ที่เชื่อเช่นนี้ก็จะได้รับความรอดค่ะ เพราะพระเจ้าเป็นคำตอบเดียวของชีวิตเราค่ะ สุดท้ายนี้เฟิร์นอยากหนุนใจพี่น้องนะคะ จากชีวิตของเฟิร์นครั้งหนึ่ง และครอบครัวเราได้เดินหลงหายจากพระเจ้า เรารู้เลยว่ามันไร้ทิศทางและเคว้งคว้าง แต่ทันทีที่เราได้กลับใจเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า ชีวิตมันช่างมีความหมาย และการมีชีวิตกับพระเจ้าเป็นเหมือนของขวัญที่ล้ำค่าค่ะ อยากให้พี่น้องรักษาความเชื่อไว้ให้มั่นนะคะ เฟิร์นมีข้อพระคัมภีร์มาหนุนใจพี่น้องค่ะ ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ค่ะ พระยาเวห์ตรัสว่าเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า และเจ้าจะร้องทูลเรา และมาอธิษฐานต่อเรา และเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า ขอพระเจ้าเป็นความหวังให้กับทุกคนที่ได้แสวงหาพระองค์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ